เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ยังไม่จดทะเบียนเลย เหมาะกับอะไรครับสำหรับคนที่มีครอบครัวเยอะๆ แล้วไปกันแน่นๆ เล่น Apple CarPlay อะไรได้หมดเลยนะ ประตูเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า แถวสามเนี่ยนั่งได้แยกกันสองที่นะเนี่ยครับไมล์วิ่ง สามหมื่นโลเองท่านขับรถกลับบ้านเลยไม่ต้องใช้เอกสารใดๆทั้งสิ้นใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว
บัตรประชาชนใบเดียว
คลิปนี้อยู่กับตั้มนะครับ เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน รถยังไม่จดทะเบียนเลย Mercedes-Benz นะ Eto นะครับ สองจุดศูนย์ หนึ่งหนึ่งเก้า ซี ที ไอ Tourer Select ปี สองพันยี่สิบสาม ป้ายแดงขายอยู่สามล้านหนึ่งเลยนะ ตอนนี้รถวิ่งใช้งานเพียง สามหมื่น โล ตั้มขายครับหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เรามาดูสภาพกัน นี่รถเพิ่งเข้ามาเลยนะ ยังเป็นป้ายแดงอยู่เลย ยังไม่ได้จดเลยนะ เหมาะกับอะไรครับสำหรับคนที่มีครอบครัวเยอะๆ แล้วไปกันแน่นๆ มาพร้อมแม็กสิบเจ็ดนะครับ สภาพรถสีดำนะนี่เห็นไหมเล่น Apple CarPlay อะไรได้หมดเลยนะ ดูสภาพอ่ะประตูเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า ก็จะมีแอร์ปกตินะครับ ก็นั่งหลังตรงหน่อย แถวสามเราขึ้นมานั่งเลย แถวสามเนี่ยนั่งได้แยกกันสองที่นะ เลื่อนได้ นี่ นะ แถวสุดท้าย นะก็จะนั่งเดินขึ้นไปข้างหลังแล้วนั่งได้ข้างหลังอีกนะครับผมรถยังไม่จดทะเบียนเลยนะเลขไมล์แท้นะรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีกล้องมองหลังปรับมุมกว้างมุมแคบได้นะครับไม่เป็นไฟฟ้านะออกแรงนิดหน่อยนะตัวนี้เลื่อนไม่ได้นะถ้าจะวางของคือเอากระเป๋าวางไว้แถวสุดท้ายนะครับผมใครมองหาอยู่นะรถสไตล์ครอบครัวแบบนี้นะสายแคมปิ้งสายเดินทางนะเหมาะกับบรรทุกคนเยอะๆคันนี้อีกหนึ่งคันที่ไปได้จุใจแน่นอนแคมเปญดีๆนะครับบัตรประชาชนใบเดียวออกรถมีลูกค้าผมถามมาเยอะมาก เอฟ ซี ถามเยอะมากเลยพี่ผมดูคลิปพี่มาเนี่ยใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถออกยังไงแค่ท่านมีผ่อนบัตรวีซ่ามาสเตอร์อีออนอีซี่บายผ่อนบ้านผ่อนรถมาเช็คสิทธิ์ตั้มได้เลยนะได้วงเงินสามล้านสองล้านอะไรท่านขับรถกลับบ้านเลยไม่ต้องใช้เอกสารใดๆทั้งสิ้นใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็มี เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งถามว่าแล้วถ้าไม่ได้วงเงินล่ะก็ยื่นเอกสารปกติหลังจากนั้นสองวันก็รับรถอยู่ดีไม่ว่าจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ดาวเยอะดาวน้อยมาได้เลยครับนะไม่มีปัญหาอ่ะเดี๋ยวปิดท้ายก่อนใครเกิดเดือนนี้บอกตั้มด้วยนะครับตั้มมีของขวัญวันเกิดให้ด้วยนะใครมีสลิปนะครับเอาสลิปมาแลกคูปองน้ำมันกับตั้มได้อีก หนึ่งพัน บาทนะมาดูด้านนี้เวลาเขาพับราบเขาพับราบได้นอนหมดอย่างเลยนะเรียบเลยเนี่ยครับไมล์วิ่ง สามหมื่น โลเอง Apple CarPlay มีหมดนะเล่นได้ปกตินะครับผมใครมองหาอยู่นะครับกับรถสไตล์ยุโรปนะครับ Mercedes-Benz นะครับ Eto สองจุดศูนย์ หนึ่งหนึ่งเก้า ซี ที ไอ นะครับ Tourer Select ปี สองพันยี่สิบสาม ยังไม่จดทะเบียนเลยนะมาอยู่ที่รถบ้านพลอยขวัญขาย หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหประหยัดไปล้านกว่าบาทเลยนะโทรให้ไวโทรให้ทันครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ ขอสายตั้มนะครับเดี๋ยวตั้มดูแลให้ครับ